พอเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ ได้เอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูกพอสบายสบาย ไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเราเนี่ย ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเรามัน เกร็งหรือมันตึงนะจ๊ะ ให้ผ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งของเราให้ พอเหมาะพอดีถูกส่วน เราจะได้นั่งไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องสำคัญที่ เราจะฟังผ่านๆไม่ได้ ในทุกขั้นตอนนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง เรื่องครอบครัว การศึกษาเราเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง โดยพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่า สรรพสัตว์และสรรพสิ่งเหล่านี้เนี่ย สักวันก็จะต้องพลัดพราก จากกันไป ไม่เราพลัดพรากจากสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นก็พลัดพรากจากเราไป ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายก็ตาม สรรพสัตว์สรรพสิ่งก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ไปสู่จุดสลาย เป็นอย่างนี้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ เป็นอะไรก็ตามก็เป็นอย่างนี้ แม้แต่ ร่างกายของเรา ก็ยังเสื่อมลงไปทุกๆวัน ความแข็งแรง ความสดชื่น ความสวยความงามเนี่ย ค่อยๆจากเราไปทีละเล็กทีละน้อย ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ ทุกๆคนในโลกเหมือนกัน สักวันหนึ่งเราก็ต้องจากร่างกาย ของเรานี้ไป พิจารณาไปตามความเป็นจริงอย่างนี้เนี่ย ใจของเราก็จะได้ปลดได้ปล่อยได้วาง จะได้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ ตรงนี้เป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่นของเรา และที่สำคัญเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่ อายตนะนิพพาน ที่จะทำให้เราพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด แต่ว่า วิธี การเดินทางของใจกลับตลปัตรกัน ถ้าไปเกิดก็เดินออกไปข้างนอก ไปสู่ฐานที่หนึ่ง แต่ถ้าไม่ไปเกิด เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ใจจะต้องมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ตรงฐานที่เจ็ด ซึ่งพยามารกันนักกันหนาทีเดียว ไม่ให้ใจของเรา มาหยุดนิ่งได้ที่ตรงนี้ ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้ พระบันไดที่ใจหยุดนิ่งได้ ความลับของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับตัวของเรา เกี่ยวข้องกับสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายก็จะถูกเปิดเผยขึ้น คือใจ จะหยุดนิ่ง ถูกส่วนก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวมันดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ เหมือนน้ำใสๆบ้าง ใสเหมือนน้ำแข็งบ้าง ใส เหมือนกระจก คันช่องที่เราส่องเอาหน้าบ้าง ใส เหมือนเพชรบ้าง หรือใส เกินความใส ใดๆในโลก บ้าง เกิดขึ้นอยู่ที่ตรงนี้แหละ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่กว่าขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ ตามแต่กำลังบารมีของแต่ละท่านที่ไม่เท่ากัน บังเกิดขึ้นเมื่อใจหยุดนิ่ง เมื่อใจทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง เพราะเบื่อหน่ายชีวิตที่เป็นทุกข์ อยากจะพ้นทุกข์ วันใดที่เกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย อย่างแท้จริงใจจะมาหยุดนิ่งตรงนี้แหละ และดวงธรรมดวงแรกก็ปรากฏเกิดขึ้น พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเนี่ย ถ้าเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นจุดเริ่มต้น ที่เราจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ใจหยุดนิ่งได้สนิท แสงสว่าง ภายในก็จะบังเกิดขึ้น เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตของเรา มาพร้อมกับความสุข ความบริสุทธิ์ ความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่ไม่มีอะไรมาเทียบได้ มันเกิดขึ้น พร้อมๆกับแสงสว่างที่เกิด ความบริสุทธิ์ของใจ ก็บังเกิดขึ้นตามมา คือใจจะเกลี้ยงเกลาจากสิ่งที่เป็นมลทินของใจ จากสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ ทำให้ใจของเราเศร้าหมองนั่นนะมันจะหมดไป ใจจะผ่องใส สว่างไสว และเราก็จะมีความรู้แจ้งเกิดขึ้น ที่เกิดจากการเห็นแจ้งเพราะใจหยุดนิ่ง เมื่อเรามองผ่านแสงสว่างภายในเข้าไป เราจะพบความสลับซับซ้อนของชีวิต ที่ปราณีตยิ่งยิ่งขึ้นไป บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความแจ่มแจ้ง ยิ่งยิ่งขึ้นไป จะพบดวงธรรมในดวงธรรมที่ซ้อนๆกันอยู่ เช่น ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานดังกล่าว เมื่อใจหยุดนิ่งทุกส่วนก็เข้าถึงดวงศีล ใจหยุดในกลางดวงศีลก็เข้าถึงดวงสมาธิ หยุดอยู่ในกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญา ใจหยุดอยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติ ใจหยุดอยู่ในกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ ชุดหนึ่งมีหกดวง มีมาดั้งเดิม แต่เราไม่รู้ว่ามีอยู่ เพราะพยามาปิดกั้นโดยนิวรณ์ทั้งห้า เป็นเครื่องกั้นจิตกลั้นการเห็น เราจึงดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่รู้ ซึ่งเป็นอันตรายของชีวิต เราก็จะดำเนินชีวิตผิดพลาด มีวิบากกรรม ที่คอยรองรับเราอยู่ จึงทำให้เสียเวลา เวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน ภพทั้งสามในวัฏสงสารนี้ วนเวียนด้วยความไม่รู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เมื่อนิ่งใจหยุดนิ่งในสนิท เราก็จะพบดังกล่าวนี้แหละ ดวงธรรมเนี้ยกลมเหมือนกันใส บริสุทธิ์ต่างกัน ซ้อนๆกันอยู่ภายใน เป็นชั้นๆเข้าไป จะเชื่อมให้เข้าถึงกายภายในที่มีอยู่ดั้งเดิม เราจะพบตัวของเราเองที่แตกต่างจากกายภายนอก ที่มีลักษณะสดใส เป็นชีวิตภายใน กายข้างในคือกายมนุษย์ละเอียดของเรา ที่เราเห็นได้ในตอนที่เรานอนหลับและฝันไป กายนี้ออกไปทำหน้าที่ฝัน แล้วก็มารายงานกายมนุษย์หยาบให้ทราบ ปกติอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ แต่เราไม่ทราบเลย กายภายในจะซ้อนๆกันอยู่ สวยงามหนักยิ่งขึ้น บริสุทธิ์หนักยิ่งขึ้น มีความรอบรู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้น ซ้อนๆกันอยู่ภายใน เช่นกายมนุษย์ละเอียดซ้อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบ กายทิพย์ ซ้อนอยู่ในกลาง กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์หยาบก็มีกายทิพย์ละเอียดซ่อนอยู่ เป็นคู่คู่กันไปอย่างนี้ ในกลางกายทิพย์ก็มีกายรูปพรหมซ่อนอยู่ ทั้งหยาบละเอียด กลางกายรูปพรหมก็มีกายอรูปพรหมซ่อนอยู่ กลางกายรูปพรหมก็มีกายธรรมกายธรรมหรือธรรมกาย เกศดอกบัวตูมใส บริสุทธิ์ เป็นตัวพระรัตนตรัย ที่เรียกว่าพุทธรัตนะ รัตนะแปลว่าแก้ว เป็นหินมีค่า เช่นเพชรพลอยต่างๆเป็นต้น แต่นี่เป็นรัตนะภายในที่สวยงามประณีต กว่ารัตนะในโลก หรือในเทวโลก กว่าสวรรค์ เกศดอกบัวตูมประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ สวยงามมาก ในกลางกายธรรมโคตภูที่หน้าตักยันกหาวานิดหน่อย ก็มีกายธรรมพระโสดาบัน ซ้อนอยู่ หน้าตักห้าวาสูงห้าวา ในกลางกายธรรมพระโสดาบันก็มีกายธรรมพระสกิทาคามี หน้าตักสิบวาสูงสิบวาซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระสกทาคามีก็มีกายธรรมพระอนาคามี หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวาซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระอนาคามีก็มีกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตักยี่สิบวา สูงยี่สิบวาซ้อนอยู่ เป็นกายในกายที่ซ้อนๆอยู่ เป็นชั้นๆเป็นคู่ มีกายหยาบมีกายละเอียด มรรคผลนิพพาน อยู่ในตัวของเรา เข้าถึงได้ด้วยใจที่หยุดนิ่งอย่างนี้เนี่ย ในเส้นทางสายกลางภายใน เมื่อเราเอาเข็มร้อยดอกมะลิให้เป็นพวงมาลัยอย่างนั้นแหละ ชีวิตภายในอย่างนี้นะ เราไม่รู้จักเลย เพราะพยามารกีดขวางกันนักกันหนาทีเดียว ตรึงเราไปติด โลกภายนอก เรื่องราวภายนอก เช่นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น คนสัตว์สิ่งของลาภยศสรรเสริญอำนาจศาสนา เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ จนกระทั่งมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ ท่านได้เข้าถึงกายเหล่านี้ โดยวิธีการหยุดนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่คำว่าสมณะหยุด สมณะหยุดแล้ว ที่พระองค์กล่าวกับท่านองคุลิมานซึ่ง ตอนนั้นตามไล่ล่า ที่จะฆ่าท่านหวังเอานิ้ว มาห้อยคอท่านเป็นพวงมาลัยเนี่ย คำว่าสมณะหยุดนี่ลึกซึ้งนัก ไม่ใช่หยุดแค่ เว้นจากการทำบาปทั้งปวงเท่านั้น แต่หมายถึงใจที่หยุดนิ่ง อย่างแน่วแน่ อย่างนิ่งแน่นอยู่ภายใน คำนี้มาแจ่มแจ้งเมื่อมีการมาเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ที่ท่านสละชีวิต เมื่อวันเพ็ญเดือนสิบกลางพรรษาสิบสองดังกล่าวนั่นแหละ นิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ก็ได้บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบรรลุ เห็นกายในกายซ้อนๆกันอยู่ กายใหญ่ซ้อนอยู่ในกลางกายที่เล็กกว่า ซ้อนกันได้เพราะ กายใหญ่นั้นละเอียดกว่า จึงซ้อนเข้าไปอยู่ภายในได้ เหมือนเราเอากระจกเงาสะท้อนภาพของภูเขา เข้ามาอยู่ในกระจก ถ่ายภาพภูเขามาอยู่ในกล้อง ของใหญ่ก็ยังใหญ่เท่าเดิม แต่มาอยู่ในของเล็กได้ กายภายในนี่แหละ มีอยู่ในตัวของเราทุกคน เราไม่รู้เรื่องเลย ซึ่งเป็นอันตราย ของชีวิต เพราะฉะนั้นเกิดมาก็เพื่อ จะทำลายความไม่รู้นี่แหละให้หมดสิ้นไป เปลี่ยนจากผู้ไม่รู้ก็มาเป็นผู้รู้ รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดในธรรมทั้งปวง ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ด้วยใจที่หยุดนิ่งนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ให้ฝึกใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดยการ กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ จะเป็นดวงใสๆจะเป็นองค์พระใสๆก็ได้ เพื่อจะได้เชื่อมโยงใจของเราที่ซัดสายวอกแวกไปในที่อื่น กลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายใน ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้นึกถึง สิ่งที่เราคุ้นเคยดังกล่าวนี้ อย่างสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง กี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ให้ลูกทุกคนตั้งใจประคับประคองใจให้ หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกันทุกคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ